ประเด็นต่อมาคราวนี้เรามาดูมวยคู่เอกบ้างนะครับระหว่างทนายตั้มกับคุณสามารถ ปรากฏว่าต้นเรื่องเนี่ยมาจากทางทนายตั้มเนี่ยเขาไปเปิดคลิปซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ
เกี่ยวกับที่ไปเรียกรับผลประโยชน์ของ ดิไอคอนนะครับแล้วก็ท้ายสุดเนี่ยมันก็ลุกลามบานปลายแล้วก็ เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับคุณสามารถสมาชิกพรรคพลังประชารัฐออกมาเคลื่อนไหวนะครับหลังจากที่หลายฝ่ายจับจ้องกันคุณสามารถเนี่ยเขาโพสต์ว่า วันพฤหัสผมจะแจ้งความเด็กซื้อน้ำข้อหาลักลอบดักฟังใช้ประโยชน์เปิดเผยจำคุก5 ปีสื่อไหนเผยแพร่ก็รับโทษนะครับแล้วก็มีข้อความว่าและผู้ใดรับรู้ข้อความจากการกระทำผิดตามข้อ1ใช้ประโยชน์เผยแพร่ก็รับโทษจำคุก5 ปีอันนี้คือประเด็นพอคุณสามารถโพสต์เนี่ยเขาไม่ได้โพสต์ข้อความอย่างเดียวไงเขา ไปโพสต์เกี่ยวกับประกาศคณะปฏิรูปการปกครองนะครับ ฉบับที่ 21 ตั้งแต่สมัยนู้นน่ะสมัยบิ๊กบังอ่ะหลังยึดอำนาจนะว่าเกี่ยวกับเรื่องการห้ามดักฟังทางโทรศัพท์หรือเครื่องมือสื่อสารใดๆนะครับหลักการของมันเนี่ยก็คือว่าเขากำหนดโทษไว้สมัย
ใช่ค่ะ
หลังยึดอำนาจคุณทักษิณนะครับว่าถ้าเกิดใครดักฟังใช้ประโยชน์หรือเปิดเผยข้อความที่มีการติดต่อทางโทรศัพท์หรือเครื่องมือสื่อสารใดๆโดยไม่มีอำนาจโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยเขาขู่ว่า ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5 ปีหรือว่าปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือว่าทั้งจำทั้งปรับก็เท่ากับว่า ประเด็นก็คือว่าทางคุณสามารถเนี่ยหลังจากกบดานมานาน ก็ออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับยืนยันว่าเดี๋ยววันพฤหัสเขาจะไปแจ้งจับเด็กขายน้ำซึ่ง เราก็ไม่รู้นะเด็กขายน้ำคืออะไร
นั่นสิคะ
สตังค์มีเด็กขายน้ำไหม
เขาเป็นเด็กซื้อน้ำหรือเปล่าหรือเด็กขายน้ำพี่เก่ง
ฮะ <laughs> เขาเขียนว่าไงนะ
เขาเขียนว่าไงคะเด็กซื้อน้ำวันพฤหัสผมจะแจ้งความเด็กซื้อน้ำไม่ใช่เด็กขายน้ำ
อ๋อ เขาจะไป แจ้งจับเด็กซื้อน้ำนะ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าเขามีเด็กซื้อน้ำนะครับแล้วก็หลังจากคุณสามารถเขาโพสต์ออกไปปรากฏว่าทางทนายตั้มมีความเคลื่อนไหวใช่ไหม
ใช่ค่ะทางด้านทนายตั้มนะคะเอาความเคลื่อนไหวล่าสุดเลยเมื่อ ช่วงน่าจะเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะทางด้านทนายตั้มก็มีการโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวค่ะโดยระบุว่าขู่ทนายด้วยการใช้กฎหมายเลยเหรอสามารถอยู่ๆก็จำเสียงตัวเองได้เฉยเลยปฏิเสธมาตั้งนานผมมั่นใจว่ามันไม่ผิดกฎหมายและเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์กับสาธารณชนไม่งั้นผมไม่เปิดหน้าสู้หรอกครับ
แล้วก็ไอในส่วนเนื้อหาของคลิปเนี่ยเดี๋ยวเราก็มาสรุปแล้วกันนะว่าจริงๆเนี่ยทนายตั้มเนี่ยเขาโพสต์คลิป เป็นการสนทนาของสองบุคคลนะครับ คนหนึ่งเนี่ยแทนตัวเองว่าประธาน กับอีกคนหนึ่งเนี่ยแทนตัวเองว่าเป็นพยานนะครับ ก็สรุปว่าเป็นการสนทนากันว่าไอ้ตัวคนที่โทรหาคุณสามารถเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
โดนตำรวจโทรให้เรียกไปหาใช่ไหมแล้วเขาก็ปรึกษากับประธานที่เป็นสอเสือเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะในคลิปสนทนาดังกล่าวนะคะก็อย่างที่บอกไปว่า1คนเนี่ยก็คือทางด้านประธานสอแล้วก็อีกคนนึงก็คือผู้ติดตาม เนี่ยค่ะโทรหาประธานสอเพื่อปรึกษาว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางติดต่อเข้ามาพร้อมกับสอบถามว่าชายคนดังกล่าวไปทำอะไรที่ร้านแมคโดนัลด์สาขาปั๊มเชลใกล้กับห้างสรรพสินค้าชื่อดังย่านรามอินทราในวันเดียวกันกับที่บอสปีเตอร์มานะคะก็มีการโทรมาแล้วก็อยากจะสอบถามข้อมูลค่ะแต่ว่าทางท่านประธานก็ได้แนะนำให้ชายดังกล่าวปฏิเสธทางเจ้าหน้าที่ค่ะพร้อมกับถามย้ำว่าทางเจ้าหน้าที่ติดต่อมาอย่างไรถ้าติดต่อมาเขาจะต้องติดต่อมาที่ผมก่อนแล้วก็เน้นให้ชายดังกล่าวนะคะปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลแล้วก็เน้นย้ำว่าถ้าคนที่ติดต่อมาเป็นตำรวจจริงให้เขาออกหมายเรียกมาโดยในช่วงท้ายของคลิปเสียงนะคะท่านประธานก็ยังคงเน้นย้ำให้ชายดังกล่าวเนี่ยปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่โดยบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมีเบอร์โทรศัพท์แล้วแอบอ้างหรือถ้าเป็นเรื่องจริงก็ให้เขาส่งหมายเรียกมาที่บ้านแล้วทางท่านประธานก็จะส่งทนายไปด้วยค่ะนอกจากนั้นนะคะในคลิปสนทนาดังกล่าวก็มีบางช่วงบางตอนที่ท่านประธานเนี่ยได้สอบถามทางปลายสายว่าได้มีการบันทึกการโทรหรือไม่ด้วยค่ะ
นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวระหว่างทนายตั้มนะกับประธานสอนะครับ เดี๋ยวตามกันต่อไปนะครับ